ความฝันของผมก็คืออยากจะ เปิดร้านซ่อมอุปกรณ์ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าครับพวกหม้อหุงข้าวพวกอะไรเงี้ยครับ
ที่พวกผมคิดก็จะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงกบครับ
วางเป้าหมายว่าทำเกษตรปลอดสารค่ะ เลี้ยงปลาปลูกผัก จะกลับไปเรียนตั้งใจเรียนกศนค่ะ แล้วก็สร้างรายได้ให้ครอบครัวค่ะ
สถานการณ์เยาวชนนอกระบบของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยคือเป็นเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา เรียนจบม สาม แล้วยังไม่มีงานทำยังไม่มีอาชีพเงี้ย เด็กกลุ่มนี้ถ้าเราไม่ไปช้อนหรือไปให้โอกาสเขาอะแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาชีวิต อาจจะเกิดปัญหาครอบครัวแล้วใหญ่ขึ้นก็เกิดปัญหาให้กับชุมชนนั้นๆ จะมีหลักสูตรในเรื่องของการช่วยเหลือเด็กกลุ่มนอกระบบ ซึ่งมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เป็นหน่วยงานกลาง ประสานความร่วมมือทั้งในระดับอำเภอระดับพื้นที่และหน่วยงานที่อยู่ข้างนอก
กสศหรือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และสยามกัมมาจลเนี่ยอยากให้ เด็กและเยาวชนสุรินทร์เนี่ยเก่งในเรื่องทักษะชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้ มีทักษะในอาชีพ และสุดท้ายอยากให้เขามีเศรษฐกิจที่ดี มีงานทำ
เป้าหมายในการจัดกระบวนการเรียนรู้ตลอดทั้งสามวันนี้มันจะต้องเป็นกิจกรรมที่ ผ่านประสบการณ์นะคะที่เขาได้ลงไม้ลงมือทำอะไรด้วยตนเองแล้วค่อยถอดบทเรียน
รู้สึกชัดๆแล้วก็ส่งไมค์
ค้นหาจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองใคร่ครวญตัวเองมีเป้าหมายชีวิตที่จะพัฒนาตนเอง ในวันแรกก็จะปูพื้นฐานในเรื่องของการทำงานเป็นทีมความไว้วางใจ สร้างความสัมพันธ์ ในกลุ่มเพื่อน
ชอบกิจกรรมแม่น้ำพิษครับท้าทายดีครับสนุกดีครับมันลุ้นว่าตอนไหนขาเราจะโดนน้ำพิษหรือตอนไหนจระเข้จะมาเอาแผ่นหินวิเศษไปครับ
ได้รู้ถึงความเสียสละของเพื่อนที่เราแบบไม่รู้จักกันเลยแล้ว บางทีเพื่อนก็ให้เหยียบขาเพื่อนก็ให้ขี่หลังเงี้ยค่ะ
การเลือกเป้าหมายที่จะก้าว
ความคิดเห็นของทุกคนครับ
ปรับลงก่อนค่ะมันจะได้ดีกว่าเดิมค่ะ
ในวันที่สองนี่จะเน้นเรื่องของการกลับมาตระหนักรู้ในตนเองกลับมาใคร่ครวญตนเอง หน้าเข้าหาใช้เรื่องสี่ทิศ หรือธาตุสี่เพื่อให้เป็นกรอบในการกลับมามองตัวเองให้ชัดขึ้น เพื่อที่จะกลับมาดูจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง
แต่ว่าจะ สมาธิสั้นคือจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ชอบอยู่คนเดียวแบบ
การที่ว่าเราเล่นกิจกรรมต่างๆหรือว่าให้ทำกิจกรรมต่างๆจะสอนเราไปในตัวนะครับสอนเราไปในตัวเลยว่า เราควรจะเดินในจุดจุดไหนเพื่อว่านำไปปรับใช้ในชีวิตจะได้เอาในจุดจุดนั้นไปแก้ไขของตัวเองด้วยครับ
เป็นผู้ค้าเลยแหละใช่ไหม
ทั้งคนทั้งค้า
ทั้งคน
ด้านหนึ่งคือกิจกรรมเขาได้แรงบันดาลใจเป็นแรงผลักให้เขาเดินไปสู่เป้าหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ไปคัดลอกไปยิงครั้งหนึ่งแล้วมันบางทีมันจะกระเด็นเข้าตานะ
พี่เปียกแก๊งมังกรดำเนี่ยด้วยอดีตเขาเคยพลาดมาก่อนปกป้องตัวเองไม่ให้เข้าไปสู่เส้นทางนั้นได้เนี่ยมันจะมีหลักการอะไรวิธีการอะไรซึ่งพี่คิดว่าเรื่องนี้พี่เปียกชัดเจน
จบได้แล้วมันไม่ควรเป็นแบบนี้ได้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาไป ไหว้ศพต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ยเราเพราะคนที่จะเสียชีวิตเนี่ย คือเราต้องใช้งานสำคัญเขามากไปทำ
ชอบตอนที่พี่เปียกมาเล่าเรื่องค่ะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดมากขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับอาวุธปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันไม่ดีว่ามันผิดกฎหมายอะค่ะ
ชีวิตที่ว่าเคยผิดพลาดมาแล้วก็จะได้รู้และเป็นบทเรียนในชีวิตเพื่อว่านำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปครับ
ไม่ควรเข้าไปยุ่งครับ
ว่ามัน ไม่ดีครับผิดกฎหมายครับ
ก็ควรเดินเส้นทางที่ดีครับ
ได้แนวทางการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
จุดเริ่มต้นของพวกเราคืออะไรเพื่อที่จะเป้าหมายชีวิตนี้
และในวันสุดท้ายวันที่สามเนี่ยค่ะก็จะเริ่มกลับเข้ามาเรื่องของการวางเป้าหมายชีวิตโดยผ่านการวิเคราะห์ทุนทุนของตัวเองตัวเองทำอะไรเก่งตัวเองถนัดเรื่องอะไรทุนของตัวเขาเองเรื่องแรงงานองค์ความรู้ที่มีอยู่ในครอบครัวทั้งทรัพยากรและวิเคราะห์เรื่องทุนชุมชน เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่การเดินเพียงลำพังการที่มีกลุ่มมีเพื่อนที่จะทำอะไรด้วยกันแล้วค่อยๆก้าวไปด้วยกันเนี่ยกับเด็กกลุ่มนี้นะมันมีโอกาสมากที่จะ สำเร็จเพราะว่ามันมีเพื่อนทำไปด้วยกัน
ให้จบแล้วก็ทำงาน
อยากอยู่กับครอบครัวมีความสุขครับ
ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนงานโครงการที่จะกลับไปทำอย่างต่อเนื่องในชุมชนของพวกเขาเองค่ะ
เรื่องการเปลี่ยนแปลงก็ได้เห็นว่าเด็กๆสามารถคิดค้นหาตัวเองยังไงมีแรงบันดาลใจยังไงจะต้องไปต่อยังไงจะไปด้านสายอาชีพหรือว่าจะเรียนอะไร ความชอบของเราคืออะไร
มาเข้าร่วมตรงนี้เขาคิดได้ เร็วเขากลับตัวเร็วเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีคนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเราไปเลยนะครับก็รุ่นน้องๆเขาก็จะกล้าก็จะมาคุยให้น้องฟังเพื่อให้น้องๆเขาเฮ้ยพี่เขาทำได้ ลองออกมาขยับออกจากกรอบของเขา
โดยชุมชนแล้วเขาจะมองเด็กว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กที่คือสังคมไม่ต้องการแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเวลามีงานมีอะไรก็ได้เด็กพวกนี้แหละค่ะที่ช่วยวิ่งช่วยนู่นนี่นั่นในเรื่องงานหนักๆต่างๆก็อยากให้ให้ทุกคนช่วยอย่าทิ้ง อย่าทิ้งเขาไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะช่วยผลักดันช่วยส่งเสริมถ้าเรามีโอกาส
การที่มีชุมชนมีเพื่อนแบบนี้แล้วก็มีผู้ใหญ่มีคนที่เขาไว้วางใจได้จริงๆเนี่ยเราอยากจะให้เขาทำเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาสัมผัสได้ค่ะถึงความปราความรักความปรารถนาดีต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความตั้งใจและความรักอย่างยิ่งที่จะ เข้าไปทำงานกับพวกเขาอะค่ะ
หนูคาดหวังว่ากิจกรรมที่หนูเสนอโครงการไปเนี่ยค่ะไปชวนเพื่อนมาช่วยกันหนูจะตั้งใจทำให้มันดีค่ะ
ก็จะไปปรับปรุงตัวเองครับไปเรียนใหม่แล้วก็เริ่มเรียนใหม่ก็หางานทำครับ
คือผมจะ กลับไปเรียนใหม่เรียนช่างไฟฟ้านี่แหละครับค่อยเปิดร้านครับ อยากมีร้านเป็นของตัวเอง